กลับมาตากันแล้วนะครับนะวันนี้ กับป้มกับบิวแม็คโคร วันนี้อยู่ที่เดิมนะครับนะ ตุงเกียนตะกันตัว เล่น้ำครับป่าเล่น้ำวันนี้ฝนตก นี่ครับ มาเป็นตั้งเลยครับมาเป็นตั้งมาเลยโอ้มาเลย เป็นดินเริ่มเป็นครับเป็นดินจางเป็น กลางนี้เป็นดินจางนะกลางนี้เป็นดินจาง กลางนู้นเป็นดินเดิมครับน้ำมันไม่ไกลฟังแต่ไหน เล่น้ำครับเล่น้ำ เล่น้ำครับ เจ๊งอยู่อย่างเดียวเลยครับ เนี่ยครับถ้าปรับ ตาที่ยังไม่ตั้มดีนะครับนะ เป็นในตัวอย่างมาเลย เลยกับน้ำก้วนกล้ามากเลยครับ เสร็จดีแล้วครับวันนี้ได้ดีแล้ว นี่ครับนี่ครับ เต็มห้วยเลยครับแป๊บเดียวครับมาเต็มห้วยเลย นี่แหละครับรับเลื่อนเลยครับนะต่ำพื้นเลยกับคนตกเลยกันนี้ กลับบ้านครับกลับบ้าน กลับกันคลิปนี้ก็ ลาคนลาวกลับบ้านก่อน คนตกแล้วจำไม่ได้แล้วครับ จ้า สวัสดีครับ กลับบ้านก่อนลาวันนี้